ธงชาติและเพลงชาติไทย
ชาติแล้ว
ก็ทำน่ากินมากเลยครับ
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช
แม่สั่งอะไรจ๊ะ
และความเสียสละของบรรพบุรุษนะครับเป็นแกนครับ
ด้านในเลยค่ะ
เชิญด้านในก่อนนะครับ
น้ำหมูกรอบอยู่เนี่ย
อุ้ยสวัสดี เป็นไงบ้างสบายดีนะ เก็บตังค์โต๊ะหลังด้วยจ้า
ขายวันไหนบ้างครับ
ขายจันทร์ถึงเสาร์ครับหยุดวันอาทิตย์หนึ่งวัน
จันทร์ถึงเสาร์หยุดวันอาทิตย์
ครับผม ครับเป็น
เปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
อ่าสี่โมงเย็นครับถึงประมาณสามทุ่มโดยประมาณ
สี่โมงเย็นเป็นต้นไป ครับผม
บะหมี่น้ำบะหมี่แห้งมันปวดต้มยำได้นะจ๊ะ
ตลาดบางเอียนหน้าองค์การโทรศัพท์
ครับผมหรือตลาดด้านข้างองค์การโทรศัพท์ครับ
ครับผม
ตลาดนี้จะมีทุกวันครับ
ครับ แต่ร้านจะหยุดไปพักผ่อนหนึ่งวัน
ครับ เป็นวันหยุดประจำร้านครับ
ครับ
หนึ่งวัน
ก่อนได้นะจ๊ะบะหมี่น้ำบะหมี่แห้งขวดต้มยำได้นะจ๊ะ
ครับเลือกได้เลยนะครับ ข้าวหมูแดงย่างนะครับ บะหมี่เกี๊ยวไข่ทำเองนะครับ
น้ำซุปหรือใส่แยกหรือใส่ไปเราเลยนะ
ครับดูแลให้ด้วยนะครับ ครับ เชิญนั่งด้านในก่อนนะครับ
เท่าไหร่จ้า สวัสดีค่ะสั่งได้นะจ๊ะ
มาไหม พี่ดาพี่ดาเขาจะมาไหม
สวัสดีฮัลโหล you order นะนะซุป you order เมนู อันนี้ข้าวของใครอ่ะ
ครับบะหมี่ปูจ้า
ข้าวไข่
อย่างนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็แปดสิบบาทครับ
นี่คือบะหมี่ปู
ชุดนี้แปดสิบบาทบะหมี่ปูครับเนื้อปูแปดสิบบาทครับ เกี๊ยวทอดก็คุณอาส่งด้านข้างเลยจ้ารับเกี๊ยวทอดด้านหน้าที please fifty บาท นะ
ที่บาท you order
Rice with pork barbecue
ยาร้อยหกสิบ
มาทอนจ้าทอนจ้า ขายหน้าร้านด้วยจ้ะ please this one
ก่อนได้นะจ๊ะบะหมี่น้ำบะหมี่แห้งตะกดต้มยำมีนะจ๊ะ ข้าวหมูกรอบหมูแดงค่ะพี่
เอาเย็นตาโฟเครื่องหมูครับไปเลยเสร็จแล้วแล้วก็แห้งพิเศษอีกห้า
มีตะโกนก็หมุนโต๊ะสี่เนี่ยแล้วก็มาใหม่โต๊ะสอง
โต๊ะสี่ครับ อะไรนะครับ
มาใหม่โต๊ะสองเกี๊ยวยำมีข้าวหมู
เกี๊ยวยำหนึ่ง
ข้าวแดงกรอบหนึ่งข้าวหมูกรอบหนึ่ง
นี่ทานโทษนะครับเป็นรุ่นที่สองแล้วปะ
ครับผม
เป็นรุ่นที่สองแล้วใช่ไหม
เบลไม่บอกยังเบลไม่บอกไงเบลบอกยังเนี่ย
เป็นครับ รุ่น เฉพาะผมรุ่นที่สองอ่าจริงจริงๆเป็นรุ่นที่สาม
ข้าวข้าวแดงกรอบหนึ่งข้าว
อ๋อรุ่นสามแล้ว
ปู่รุ่นหนึ่ง
หมูกรอบหนึ่ง
อ่า
พ่อรุ่นสองผมรุ่นสาม
อ๋อ โอ้
ครับผม
บะหมี่สามชั่วอายุคนแล้วนะครับ
<laughs> ขายเฉพาะที่นี่ขายมาประมาณสี่สิบปีแล้วครับ
ครับ รวมๆทั้งหมดนี่ประมาณกี่ปีได้
รวมหกสิบกว่าปีแล้วครับถ้ารวมของปู่ด้วย
ครับ นี่แหละครับคือ
ครับ
เป็นอีกหนึ่งตำนานเนาะ
ครับผม เป็นบะหมี่เกี๊ยวไข่ทำเองครับ
ครับ เส้นเขาจะพิเศษเหนียวนุ่ม
ครับเหนียวนุ่ม
เนี่ย
ครับ
ทานนี่เครื่องหมู
อะไรนะ
ไม่เป็นไร
อะไรนะครับ
หยิบถ้วยมา
ไม่มีเครื่องหมูคือ
ใส่ถ้วย
อ๋อ
อะไร
เอามาให้เฮียเลย
ตักน้ำราดหน่อย
ใจเย็นค่ะใจเย็น นะ ปริมาณถุงกับปริมาณชามพอๆกันนะครับ
ครับ
ไม่ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่
ได้นะจ๊ะบะหมี่น้ำบะหมี่แห้งมีนะจ๊ะ
ครับอันนี้ลูกค้าเปลี่ยนจากใส่ถุงมาเป็นใส่ชาม ครับเชิญด้านในครับผมดูแลลูกค้าให้ด้วย
หลัง หลัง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  จะลองชิมดูต้มยำ ร้านนี้ก็ขายดีมากและน่ากินนะครับทำ อ๋อต้มยำเขาจะออกเป็นสไตล์แบบ ต้มยำโบราณนี่ ถ้ามีหมูกรอบ หมูแดง แล้วก็ ถ้วยแบบนี้ ของเส้นบะหมี่ ใช้ได้เลยครับ คนกินเยอะมาก
พี่ทานอะไรจ้าสวัสดีค่ะ ที่สั่งไว้ใช่ไหมคะ
เจ้าของร้านครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ